ครับผมก็เป็นวันที่ดีๆวันหนึ่งครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับเอ่อเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงทั้งหมดแล้วก็เอ่อสื่อมวลชนทุกคนนะครับขอบคุณมากที่มาในวันนี้นะครับวันบวงสรวงละครเรื่องรักเร่ก็ตอนนี้ก็เตรียมการเรียบร้อยแล้วครับก็คงจะเอ่อเปิดกล้องในเราปลายเดือนนี้นะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดรักเร่เป็นบทประพันธ์ของคุณโสภาคสุวรรณซึ่งสี่สิบปีมาแล้วเนี่ยยังไม่มีใครทำเพราะว่าเรื่องเอ่อตัวละครน้อยมากตัวละครเดินเรื่องในตัวละคร ห้าหก ตัวแล้วก็อยู่ที่เมืองนอกเกือบหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อวงการทูตซึ่งโอกาสที่ผู้คนจะจะเข้าไปใกล้ชิดหรือทำความเข้าใจกับเรื่องเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็คงจะยากแล้วก็ตัวละครน้อยแล้วก็เอ่อเดินเรื่องอยู่ในต่างประเทศทั้งหมดเนี่ยสี่สิบปีมาแล้วกลายเป็นเรื่องโรแมนติกที่ แฟนๆของแฟนๆนิยายคุณโสภาคเนี่ยตามดูอยู่ว่าจะมีใครเอามาทำนะครับตอนนี้ก็ได้โอกาสเหมาะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เราอยากได้รสชาติใหม่ๆในละครด้วยก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่ที่น่าจับตานะครับที่ช่องเจ็ด ยอมให้ทำเรื่องนี้นะครับตัวละครหลักอยู่สี่ตัวที่เป็นที่ที่ที่เป็นคนที่เดินเรื่องนะครับคือ วายูนนะครับ นางเอกนะครับวายูนเป็นสาวไทยคนเดียวนะครับในเรื่องที่ที่มุมานะเรียน ด้านการแปลภาษาจนจบแล้วก็ทำหน้าที่ใน ยู เอ็น นะครับ อีกคนนึงคือท่านทูตดอกเตอร์รามินนะครับ ท่านทูตพระเอกไปเป็นเลขาทูตที่ออสเตรียนะครับเข้าไปใหม่ๆก็ต้อง ในช่วงเวลาที่ยังไม่ยังไม่ได้ทำงานเต็มที่เนี่ย ท่านทูตเนี่ยให้เลขาทูตคือพระเอกเราเนี่ย ทำความรู้จักประเทศออสเตรียผ่านทางนักศึกษาไทยที่นั่นนะครับก็คือนางเอกความสัมพันธ์เริ่มต้นตรงนี้ขณะที่นางเอกมีเพื่อนรักอยู่สองคนคือนิโคลายนิโคลายคนนี้นะครับอาร์ตอัสดานะครับอาร์ตอาจจะเล่นเป็นนิโคลายเป็นนักศึกษารัสเซียเหมือนกันนะที่ไปเรียนที่เวียนนาแล้วก็ไฮดี้ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันอยู่ roommate ด้วยกันนะครับสามคนนี้คือวายูนไฮดี้แล้วก็แล้วก็นิโคลายอยู่ด้วยกันที่เวียนนานะครับในสภาพที่นักศึกษาที่ไม่ได้มีทุนมากมายอะไรนะค่อนข้างจนเนี่ยซ้ำไปนางเอกน่าสงสารที่สุดอยู่ห้องใต้หลังคาซึ่งราคาถูกที่สุดนะครับแล้วก็ใช้เงินอย่างกระเบียดกระเสียนมากนะครับการทำงานเป็นเป็นเอ่อปล้ามแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยเนี่ยก็เป็นงานหนักของเธอเอ่อเธอมาเจอท่านทูตในวันที่ท่านทูตมารับตำแหน่งนะครับท่านเลขาทูตมารับตำแหน่งความสัมพันธ์เกิดขึ้นตรงนั้นนะครับนะครับแล้วก็ เอ่อเรื่องก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งทั้งคู่เนี่ยพลัดพรากจากกันนะครับ แล้วก็ต้องตามหากันนะครับเอ่อรักเร่จึงเป็นความหมายที่เอ่อคนรักนะครับ ต้องตามต้องต้องเร่ตามหาความรักของตัวเองให้เจอให้ได้
ก็ดีใจครับที่ได้กลับมาเล่นกับน้องแพนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้รับเลือกให้เล่นเรื่องรักเร่เรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่ทำใช่ไหมครับต้องขอบคุณพี่ต้อด้วยที่ที่ให้โอกาสได้เล่นเรื่องนี้ครับผม
ครับ ได้มาหนึ่งใช่ไหม ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แปลกไปจากที่มีโอกาสได้ได้รับเล่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็ขอบคุณป้าต้อด้วยนะคะ
อืม
ที่ให้โอกาสดีๆตรงนี้ค่ะ
ดีใจครับ จริงๆก็คิดถึงเมืองอ่าเมืองไทยมากเหมือนกันครับ
ค่ะ ส่วนงานละครค่ะ เป็นไงได้กลับ
อ่างานละครคือปีที่แล้วก็รับรับเริ่มรับละครมากขึ้นครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาอยู่ช่องเจ็ดด้วยครับ
จริงๆกับป้าต้อเนี่ยสวนกันไปสวนกันมาหลายรอบนะคะ เหมือนจะได้จะได้เล่นด้วยกันก็เรื่องนี้ก็ได้กลับมาร่วมงานกันก็ดีค่ะ
อืม
แล้วก็กับน้องแพนเนี่ยเคยคุยกันไว้ตั้งแต่ตอนมาทำงานช่องเจ็ดใหม่ๆแล้วค่ะว่าเอ้ยเราน่าจะได้เล่นด้วยกันสักเรื่องผ่านไปกี่ปีนะแพนสิบปีเกือบสิบปีก็ในที่สุดได้กลับมาเจอกันค่ะ
ตอนที่คุณน้ำผึ้งบอกว่า คนที่เล่นเป็นน้าของนางเอกเนี่ยก็จะรับบทโดยเอ่อ พระองค์โสมนะครับเราก็บอกว่าพระองค์จะจะทรงแบบให้ให้เกียรติละครแบบได้ได้ได้มารับรับบทอันนี้จริงๆเหรอคุณน้ำผึ้งก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ทรงศึกษาบทนะแล้วก็บอกว่าให้ทำอะไรก็จะทำนะครับท่านจะรับบทเป็นคุณน้าพร้อมจิตนะของนางเอกข้าราชการ สี่แปดนะครับแล้วก็ดูแลนางเอกมาตั้งแต่เด็กเพราะว่านางเอกเนี่ยกำพร้าพ่อแม่เพราะประสบอุบัติเหตุตั้งแต่เธอยังเด็กๆน้าพร้อมจิต ไม่มีลูกจึงรักวายุนเหมือนลูกสาวตัวเองแท้ๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่ส่งเสียเรื่องเงินทองนะครับให้ให้นางเอกได้เรียนจนกระทั่งจบด็อกเตอร์ที่เวียนนา ก็คงเหมือนการทำงานละครทุกเรื่องเห็นว่าก็ต้องประณีตมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ตัวเรื่องเองเราก็ต้องรักษาคุณภาพของของเรื่องเอาไว้มีแฟนหนังสือตามอยู่เยอะแล้วก็เอ่อเอ่อได้ได้กำกับพระองค์ท่านนะครับแต่พระองค์ก็เชื่อมั่นว่าพระองค์ท่านมีพระปรีชาสามารถพระองค์ท่านชอบการชอบงานละครอยู่แล้วแล้วก็ทรงโปรดทอดพระเนตรละครละครเวทีแล้วก็ได้ทรงร่วมแสดงละครเวทีมาแล้วซึ่งอันนั้นแบบงานยากผ่านไปแล้วตรงนี้ง่ายกว่าเยอะนะครับก็บทประพันธ์เป็นบทประพันธ์คลาสสิกนะครับขึ้นหิ้งมาตั้งสี่สิบปีแล้วจะได้เห็นเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็สนุกแล้วก็เรื่องมีเนื้อหาสาระเรียกว่าน่าติดตามอย่างยิ่งเลยและที่สำคัญเป็นงานของช่องเจ็ดนะครับอันนี้ปีหน้าได้ดูกัน